มูลนิธิปอเต็กตึ้ง ลงพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยจากพายุมู่หลาน ชาวจังหวัดน่านทุกคนต้องขอขอบคุณมูลนิธิปอเต็กตึ้ง ที่ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดน่าน มูลนิธิปอเต็กตึ้งได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคและเรือเร็วสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดน่าน โดยมีทีมงานออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุมู่หลานแต่ละอำเภอด้วยการทำอาหารกล่อง สำเร็จรูปไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมขัง บางส่วนก็นำเรือเร็วลงไปแล้วก็เลาะไปตามแม่น้ำ พร้อมกับมอบถุงยังชีพและวัดความดันวัดอุณหภูมิร่างกาย พร้อมกับได้ช่วยผู้ป่วยติดเตียง นำส่งโรงพยาบาลเพื่อให้ทางหมอได้ดูแลต่อไป ซึ่งเป็นที่ ภารกิจของมูลนิธิป่อเต็กตึ้งที่จะต้องมาช่วยบริการแก่พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ ชาวจังหวัดน่านทุกคนต้องขอขอบคุณมูลนิธิป่อเต็กตึ้งที่ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดน่านที่ได้ประสบภัยน้ำท่วมและเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมาก ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิป่อเต็กตึ้งด้วยความสุดซึ้งอย่างยิ่ง News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน